สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆ ที่จะพาให้คุณผู้ฟัง ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อน โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์ เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ สุขภาพจิตมีความสำคัญไม่แพ้สุขภาพร่างกายเลยนะครับ เพราะจะส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก รวมถึงการรับมือกับความเครียดและปัญหาต่างๆในชีวิต ซึ่งใครๆก็สามารถมีสุขภาพจิตที่ดีได้นะครับ เพียงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางอย่าง และปรับมุมมองที่มีต่อโลกให้เป็นไปในแง่ดีครับ เพื่อให้มีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่ดีสร้างได้ง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกินเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง
คุณผู้ฟังครับสุขภาพจิตที่ดีนะครับคือสภาวะจิตใจที่เป็นสุขมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สามารถปรับตัวเพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาหรือความเปลี่ยนแปลงใดๆได้นะครับและใช้ชีวิตในสังคมได้เป็นปกติ สุขภาพจิตที่ดีนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตามทั้งวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งในวัยเด็กนะครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับการมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับจะช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีโดยรวมแต่คำนิยามคำว่าสุขภาพจิตที่ดีนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องไม่เคยมีความคิดหรือความรู้สึกในแง่ลบเลยเพราะอารมณ์เศร้าเสียใจหงุดหงิดหรือโกรธล้วนเกิดขึ้นได้เป็นปกตินะครับอีกทั้งความรู้สึกในแง่ลบนะครับใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียเพราะในระยะสั้นนะครับจะช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งใดเป็นปัญหาและควรจัดการกับมันอย่างไรเพื่อให้ตัวเองผ่านพ้นไปได้นะครับ ทว่าถ้าเป็นในระยะยาวนะครับก็ควรรู้จักปรับทัศนคติเพื่อรักษาสมดุลระหว่างแง่บวกกับแง่ลบด้วยนะครับ และคงไว้ซึ่งสุขภาพจิตที่ดีไม่ปล่อยให้ความรู้สึกในแง่ลบส่งผลให้ตัวเองจมอยู่กับอดีตหรือวิตกกังวลกับอนาคตจนไม่มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันนะครับ ทั้งนี้นะครับสุขภาพจิตที่ดีนะครับไม่ใช่นิสัยหรือสิ่งที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสร้างได้ด้วยตนเองเพียงปรับเปลี่ยนมุมมองและหมั่นเติมพลังบวกให้กับตัวเองตามคำแนะนำต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงก่อนและหลังการออกกำลังกายนะครับร่างกายจะปลดปล่อยสารเอนโดรฟินนะครับที่ช่วยให้อารมณ์ดีและผ่อนคลายจากความเครียดการออกกำลังกายนะครับจึงเป็นวิธีที่ช่วยจัดการกับความเครียดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าได้ดีนะครับโดยควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ30นาทีครับ อย่างต่อมาเลยนะครับก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารนะครับจะช่วยหล่อเลี้ยงร่างกายและสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายและครบถ้วนทั้ง5หมู่นะครับ โดยรับประทานผักผลไม้ให้มากและเลือกบริโภคไขมันดีนะครับจากปลาแซลมอนปลาทูน่าถั่วหรือเม็ดแฟลกนะครับแทนเนื้อสัตว์ติดมัน วิธีต่อมานะครับเลิกพฤติกรรมเสี่ยงควรลดละเลิกบุหรี่นะครับรวมถึงลดหรืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่ใช้สารเสพติดนะครับ เพราะนอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายแล้วยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตอีกด้วยเพราะอาจทำให้เกิดความตึงเครียดและนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้นะครับวิธีต่อมานะครับก็คือผ่อนคลายจากความเครียดนะครับ หากชีวิตประจำวันวุ่นวายหรือมีตารางงานรัดแน่นควรหาเวลาพักผ่อนสัก30นาทีนะครับเช่นฟังเพลงดูทีวีนั่งสมาธิทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบเป็นต้นครับ ต่อมานะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งานวิจัยขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่งนะครับ พบว่าการนอนนะครับไม่พอส่งผลให้เกิดอารมณ์ด้านลบ และนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ จึงควรพยายามเข้านอนให้ตรงเวลาทุกวันนะครับ และฝึกนิสัยการนอนที่จะช่วยให้นอนหลับสนิทนะครับ เช่น ไม่จ้องหน้าจอมือถือหรืออุปกรณ์ดิจิตอลนะครับ รวมทั้งงดออกกำลังกายภายใน 1 ชั่วโมงก่อนนอนด้วย ไม่บริโภคเครื่องดื่มคาเฟอีนนะครับ หลังจากช่วงบ่ายเป็นต้นครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาพูดคุยกันต่อในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วง บทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน
คุณผู้ฟังครับในช่วงที่แล้วนะครับได้พูดถึงการเพิ่มพลังบวกโดยการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตไปแล้วนะครับเราจะมีวิธีการเติมพลังให้สุขภาพจิตได้ดังนี้นะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ มีงานวิจัยที่พบว่ามุมมองความคิดที่มีต่อตนเองนั้นส่งผลต่อความคิดของคนเราได้หากมองโลกในแง่ร้ายนะครับก็จะทำให้เลือกมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ในด้านลบ ดังนั้นแล้วนะครับคุณผู้ฟังควรฝึกคุยกับตัวเองโดยใช้คำที่ช่วยให้รู้สึกดีนะครับและเห็นคุณค่าในตัวเองรวมทั้งพยายามนะครับเลือกมองในด้านที่ดีและมีความหวังที่จะพัฒนาหรือแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดครับอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือตระหนักและใส่ใจกับปัจจุบันนะครับพยายามปล่อยวางเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีตและไม่คาดหวังกับอนาคตมากจนเกินไปนะครับใช้ความคิดและความรู้สึกไปกับเหตุการณ์และผู้คนรอบข้างณปัจจุบันนะครับ รวมทั้งพยายามนึกถึงข้อดีและขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่ อาจฝึกนะครับจดจ่อกับกิจวัตรที่ทำโดยไม่คิดถึงเรื่องอื่นๆ ใช้ประสาทสัมผัสนะครับ รับกลิ่น เสียง รส และภาพของสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น เพื่อป้องกันการเกิดความคิดฟุ้งซ่านนะครับ วิธีต่อมาเลยนะครับก็คือการเขียนบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวันนะครับ การเขียนนะครับระบายและบันทึกความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เปรียบเสมือนนะครับการสำรวจตนเอง ตกผลึกความคิด ซึ่งอาจช่วยให้วิเคราะห์ถึงปัญหา และหาทางแก้ไขได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตั้งเป้าหมายในชีวิต การใช้ชีวิตอย่างไร้แผนการและไร้จุดหมายนะครับ อาจทำให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวลต่อชีวิตในอนาคต จึงควรเลือกตั้งเป้าหมายในระยะยาวนะครับ เพื่อช่วยให้ตระหนักว่าสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบันนั้นมีความหมาย และมีกำลังใจที่จะทำต่อไป เพื่อบรรลุในสิ่งที่มุ่งหวังนะครับ ซึ่งอาจเขียนเป้าหมายต่างๆ ลงบนกระดาษนะครับ เช่น การพัฒนาด้านการศึกษา อาชีพ หรือบุคลิกภาพเป็นต้นนะครับ และจัดสรรเวลาเพื่อฝึกฝนหรือทำตามเป้าหมายในแต่ละวันอย่างพอดี เพื่อไม่ให้กดดันตนเองจนเกินไปนั่นเองครับ วิธีต่อมาเลยนะครับก็คือ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว หมั่นใช้เวลาในการกระชับความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่เพื่อนบ้านนะครับ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ การช่วยเหลือกันจะสร้างรอยยิ้มและความรู้สึกดีๆ แก่ทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นเองครับ อาจจะเป็นการบริจาคทานนะครับ หรือเป็นอาสาสมัคร การมอบคำพูดดีๆให้แก่กัน หรือการกระทำเล็กๆน้อยๆ เพื่อหยิบยื่นความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นก็ถือเป็นการให้นั่นเองครับ ซึ่งผู้ให้ก็จะรู้สึกดีกับตนเองนะครับ เห็นคุณค่าในตนเองมากขึ้น ทั้งยังช่วยสานสัมพันธ์กับผู้อื่นไปในตัวด้วยนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อจำเป็นครับ หากมีปัญหานะครับ ควรบอกเล่าให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวฟังนะครับ เพื่อระบายความรู้สึก เปิดโอกาสให้ตนเองนะครับ ได้ฟังความคิดเห็นจากคนอื่น และเพื่อที่จะสามารถหาทางแก้ไขไปด้วยกันได้ โดยไม่ควรแบกรับปัญหาไว้คนเดียว แต่หากไม่อยากเล่าให้คนรอบข้างฟังนะครับ อาจเลือกปรึกษานักจิตวิทยา หรือผู้เชี่ยวชาญผ่านทางโทรศัพท์ไปยังสายด่วนสุขภาพจิตนะครับ ที่เบอร์ 1323 นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ อาจมีช่วงบางเวลาที่ทำให้เรารู้สึกตกอยู่ในความคิดด้านลบ ทำให้รู้สึกท้อใจ หมดหวัง หมดกำลังใจ แต่อย่าให้เรายึดติดกับความคิดด้านลบนะครับ แต่ให้เรามองไปข้างหน้าและก้าวต่อไปนะครับ โดยเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้นั่นเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พบแพทย์ .com ครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างพันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญานะครับ รวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับ ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
จงแสวงหาแผ่นดิน ของพระเจ้า และความชอบธรรม ของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮา เล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลู ฮาเลลูยา จงแสว งหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลู ฮาเลลู ยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลู ฮาเลลู ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลู ฮาเล ลูยา